เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือไฟหน้าเดิมนะครับไฟหน้าไฟต่ำนะเรายกสูงมันยังก็ไม่มีไฟเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าสังเกตจากพื้นเนี่ย มันจะไฟมันจะมาเติมตรงพื้นเห็นไหม เติมกับไฟพูดง่ายๆอ่ะไฟมันจะมาทับกับไฟอ่าไฟต่ำเดิมอะครับ มันก็จะไม่ค่อยแยงตาเขาเท่าไหร่ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับเมื่อวานที่ผมปล่อยคลิป Camry นะครับที่ใส่ mini LED ไปนะ ผมอะเอามาใส่ Fortuner ผมแล้วแล้วผม test ละ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตอนที่ไป test ลงให้คลิปนี้ดูให้ดูคลิปนี้เลยนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้นะว่าตกลงแล้วไฟมันสว่างไม่สว่างยังไงผมอธิบายเบื้องต้นก่อน ผมลองใช้มาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งสำหรับรถใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องไฟต่ำมันมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ผมบอกเลยก็คือเอาไปใส่ปุ๊บเปิดไฟสูงวิ่งมันไม่แยงตาคันสวนแน่นอนนะครับเพราะผมลองแล้วมันไม่ไม่แทบจะไม่เจอคนยกไฟใส่เลย ไฟเนี่ยมันจะลงไปที่พื้นนะครับมันจะเท่ากับไฟเดิมเลยแต่ส่วนตัวผมแล้วผมบอกเลยผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ผมผมอยากได้ไฟที่มัน กว้างขึ้นเพราะว่าไฟต่ำผมอ่ะมันแก้ไขได้ผมใส่ตัวไฟให้มันสว่างขึ้นกว่าเดิมได้ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วไฟเดิมอ่ะที่มันไม่สว่างแล้วมันแก้ปัญหาไฟต่ำไม่ได้นี่มันคือยังไงก็อย่างคันแคมรี่ที่ผมให้ดูครับมันเป็นไฟโคมซีนอนโรงงานซึ่ง เราเปลี่ยนหลอดมันก็ไม่ได้สว่างกว่าเดิมนะแล้วปัญหาคือรถเขาฟิล์มฟิล์มแบบว่าฟิล์มแปดสิบเลยเขาต้องการให้มันมืดไม่เห็นข้างในเลย เขาอยากมันยังไงก็ได้ให้ไฟอ่ะมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ผมมาใส่ไปทั้งไฟสูงทั้งไฟตัดหมอกเลยแล้วให้ไฟมันจี้ลงไปที่เดียวกันเลย ไฟมันก็จะสว่างขึ้นเปิดแล้วช่วยไฟต่ำได้นะอย่างที่บอก ถ้าใครต้องการให้ไฟสูงมันสูงมันกลางออกเงี้ยมันสูงขึ้นมันเห็นได้แบบกว้างขึ้นเงี้ยก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอีกตัวนะครับซึ่งผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนอีกตัวนึงแล้วเดี๋ยวผมจะ test แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วผมจะแนะนำให้ถูกเพราะฉะนั้นใครที่จะสั่งไฟนะครับรถมีปัญหาอะไรทักเข้ามาคุยกันก่อนผมจะได้แนะนำได้ถูกนะครับว่ารถพี่ควรจะใส่ไฟแบบไหนมากกว่ากันนะ ควรจะแก้ตรงไหนอันไหนควรจะแก้ไงนะอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ผมพาไปดูนะว่าผมไป test มาแล้วไฟมันเป็นยังไงเหมาะไม่เหมาะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนเรื่องติดตั้งเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่ง ผมใส่ทั้งไฟหน้า LED ไฟถอยไฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันมีอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากเดี๋ยวผมฝากไว้แล้วกันนะอันนี้มาแบบว่าไปถ่ายเพิ่มมาไงพอไปถ่ายเพิ่มมาปุ๊บมันเอามารวบรวมกันแล้วมันจะงงๆไงก็เลยอ่ะผมแยกมันมาอีกคลิปหนึ่งเลยโอเคไปไปชมกันครับว่า ใส่แล้วเป็นยังไงแล้ว test แล้วไฟมันเป็นยังไงนะ อย่างที่บอกของที่ถ่ายในคลิปนะครับผมมีขายนะสนใจทักมาถามได้ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับว่ารถพี่ควรจะใส่แบบไหนรถเป็นรถอะไรทักมาบอกขอให้ทักมาคุยกันนะไม่ต้องเกรงใจนะครับทักมาถามได้ไม่ซื้อไม่ว่านะโอเคไปรับชมกันครับ
เอารถมา test ไฟนะครับ ตอนนี้เราวิ่งบนถนนปกติแล้วนะผมจะยกไฟสูงให้ดูนะ เห็นไหมมันไม่ได้ไกลมากขึ้นนะครับ แต่ว่า ช่วงหน้ารถอ่ะมันสว่างขึ้นเห็นไหมครับ เหมือนว่าไฟมันมาช่วยกับไฟต่ำเลยอ่ะรถคันไหนนะครับที่มันมีปัญหาเรื่อง ไฟต่ำไม่ค่อยสว่างนะอันนี้ช่วยได้นะครับผมว่าเปิดไฟสูงเงี้ยวิ่งอย่างนี้ผมว่ามันก็วิ่งได้นะ ไม่น่าจะแยงตาคนอื่นด้วย เนี่ยอยากรู้อ่ะเดี๋ยวต้องแบบว่าเปิดไฟสูงวิ่งแล้วก็สวนกับรถคันอื่นดูนะครับว่าเขาจะยกไฟใส่เราไหมนะ อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน อ่ะสภาพปกติแล้ว ไฟถนนสว่างกว่าแล้วนี้ อ้าวมาลองกันอีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่หาไฟนะครับที่มันเอาไปช่วยไฟต่ำนะ คือแบบอยากให้เปิดสูงแล้วมันไม่แยงตาเขาเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะครับ ดูนะเห็นไหม เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือไฟหน้าเดิมนะครับไฟหน้าไฟต่ำนะเรายกสูงมันยังก็ไม่มีไฟเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าสังเกตจากพื้นเนี่ย มันจะไฟมันจะมาเติมตรงพื้นเห็นไหม เติมกับไฟพูดง่ายๆอ่ะไฟมันจะมาทับกับไฟอ่าไฟต่ำเดิมอะครับ มันก็จะไม่ค่อยแยงตาเขาเท่าไหร่ เห็นไหม สำหรับใครที่แบบว่าไฟต่ำเดิมอ่ะไม่มันไม่ค่อยสว่างเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์เลย เนี่ย มันไม่มันไม่มันมันพุ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยพุ่งอยู่พุ่งอยู่ทับไฟเดิมไฟเดิมเลยเห็นไหม มันไม่ได้ว่าสูงขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไฟต่ำมันสว่างอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากให้ไฟสูงมันกระจายขึ้นไปเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับใส่แล้วมันก็จะไม่ช่วยนะ เห็นไหม โอเคประมาณนี้ครับนี่ผมวิ่งหาที่เปิดไฟลองเลยนะเนี่ย